สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักกับพระเถระที่ชาวไทยและชาวต่างชาติให้ความเคารพอย่างสูง พระโพธิญาณเถระ หรือที่เรารู้จักกันในนาม หลวงปู่ชา สุภัทโท หลวงปู่ชาเกิดเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน พ.ศ. 2451 ที่บ้านหัวตะพา จังหวัดอุบลราชธานี ท่านเติบโตมาในครอบครัวชาวนา ชีวิตวัยเด็กเรียบง่าย ช่วยครอบครัวทำงานตามวิถีชนบท เมื่ออายุ 13 ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณรอยู่ระยะหนึ่ง ก่อนกลับไปช่วยทางบ้าน และในที่สุดก็ตัดสินใจอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่ออายุ 20 ปี เมื่อบวชแล้ว หลวงปู่ชาได้ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างจริงจัง และออกธุดงค์ไปยังหลายพื้นที่ทั้งในประเทศไทยและประเทศลาว ท่านได้พบและรับแนวทางจากพระมั่น ภูริทัตโต พระเถระใหญ่สายวัดป่า จึงเป็นแรงบันดาลใจสำคัญที่หลวงปู่ชาเดินสายปฏิบัติธรรมอย่างเข้มข้น ปี พ.ศ. 2497 หลวงปู่ชาได้กลับมาที่บ้านเกิด และก่อตั้งวัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี วัดหนองป่าพงในตอนแรกเป็นเพียงป่าเงียบสงบ แต่ท่านได้ใช้ที่นี่เป็นสถานที่ฝึกอบรมพระภิกษุ สามเณร และญาติโยม ต่อมาวัดแห่งนี้กลายเป็นศูนย์กลางและการปฏิบัติธรรมสายป่า และมีวัดสาขามากมายทั้งในประเทศและต่างประเทศ หลวงปู่ชาเป็นที่เคารพในไทยและต่างประเทศ เพราะท่านยังสอนชาวต่างชาติจำนวนมาก จนทำให้พระพุทธศาสนาสายป่าแพร่หลายไปทั่วโลก แม้ในช่วงบั้นปลายของชีวิต ท่านจะอาภัพ แต่ยังคงเป็นกำลังใจให้แก่ลูกศิษย์จนถึงวันสุดท้าย หลวงปู่ชามรณภาพเมื่อวันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2535 สิริอายุ 47 ปี นี่คือประวัติของพระโพธิญาณเถระ หรือหลวงปู่ชา สุภัทโท พระเถระผู้เป็นแบบอย่างแห่งความเรียบง่าย และการปฏิบัติอย่างแท้จริง เรื่องราวของท่านยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนมากมายทั้งในประเทศไทยและคนทั่วโลกครับ